สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์การค้า JJMall จตุจักรติดแอร์นะคะ วันนี้เราจะพามาแนะนำร้านแว่นตานะคะ ชื่อร้านแว่นตาไทยทนุค่ะ อยู่ที่ห้อง เอส สองหกเก้า นะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะมีบริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่น แล้วก็ยังมีแว่นตาหลากหลายแบรนด์นะคะ ที่จะแนะนำให้มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณพี่ ค่ะ ขออนุญาตเข้าไปในเชิญชมสินค้าเลยนะคะ
ได้ได้ครับผมเชิญเลยครับผม
ค่ะ อ่ารบกวนคุณพี่ช่วยแนะนำสินค้าในร้านหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างคะ
ก็ในส่วนของร้านแว่นตาไทยทนุเรานะครับก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายในส่วนของกรอบแล้วก็เลนส์แว่นตาชั้นนำจากบริษัทต่างๆนะครับผมในเรื่องของกรอบก็ยังมีแนะนำอย่างเลนส์ชั้นนำกรอบที่เราแนะนำก็จะเป็นอย่างยี่ห้อ Ray-Ban อ่าที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วอย่างพวก
อืมค่ะ
Armani Lee Cooper ที่ตอนนี้กำลังนิยมใน
อืมในหลายยี่ห้อเลยนะคะพี่
อ่าในยังแฟชั่นนะครับผม
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของเลนส์ชั้นนำทางเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายบริษัทบริษัทเลนส์ชั้นนำอย่าง
อืม
โฮย่าเอซิลอแล้วก็ไซส์อ่าทางร้านของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายมีทุกแบบทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเลนส์
ค่ะ
blue ตัดแสงป้องกันแสงสีน้ำเงิน
ค่ะ
เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีอย่างเลนส์ auto หรือว่าในช่วงนี้ที่คนนิยมมากๆก็คือในช่วงคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปอ่าก็จะมาในเรื่องของเลนส์
อืม
progressive อ่าคนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปจะค่อนข้างตอบโจทย์มากทางร้านเราก็มีจำหน่ายเหมือนกัน
อืม ค่ะ แล้วอ่าอันไหนที่แบบว่าคนเขาชอบซื้อนิยมมากค่ะคุณพี่
ถ้าอย่างขายดีที่สุดอย่างตอนร้านตอนนี้ที่เป็นที่นิยมมากจะเป็นยี่ห้อโบรองครับผมเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสเลยอ่าเดี๋ยวเชิญ
ขายดีที่สุดในร้านเลยค่ะ อืมไหนขอดูหน้าตาหน่อยนะคะ เป็นยังไงคะคุณพี่
ได้ครับผมเชิญด้านหน้าได้เลยอ่า
ตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นนำเสนอเลยเพราะว่าขายดีมาก
ค่ะ
ไป
อืม
ทั้งคน
เหมาะกับคนแบบอืม
วัยรุ่นอ่า ได้ทุกวัยครับผม
วัยรุ่นเอาได้ทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องของตัววัสดุเองแล้วก็เรื่องดีไซน์
อืม
ของบอลองเองค่อนข้างทำมาตอบโจทย์คนโซนเอเชียบ้านเราอ่าในเรื่องของงานและวัสดุของเขาก็จะเป็นจากไทเทเนียมซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ให้น้ำหนักที่เบาแล้วก็ใส่สบายอ่า
ผักที่เบาอืม แล้วอันนี้ราคาสูงไหมคะพี่สำหรับตัวนี้
ตรง ตอนนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นของที่ร้านนะครับผมก็คือลด
ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรอบพร้อมเลนส์เลย
อ๋อ กรอบพร้อมเลนเลยนะคะ
ใช่ครับลดกรอบพร้อมเลนส์เลยแล้วก็แถมเป็นเลนส์ blue ป้องกันแสงหน้าจอคอมด้วย
อืม แถมให้ด้วยนะคะ
อ่า
ของแถม แล้วนี่เราก็สามารถเลือกแบบตามตามที่เราชอบได้เลยใช่ไหมคะ
ถ้าทาง ใช่ครับมาลองได้เลย
มีหลายแบบให้เลือกเลยเหมาะที่เหมาะกับหน้าเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าทาง ใช่ครับผมลองได้เลยทางร้านของเราโชว์ทุกตัวให้ลองกันได้ทุกตัวเลยว่าชอบแบบไหนอ่า
อืม ค่ะ ก็จะเหมาะไหมแบบไหนอะไรอย่างงี้นะคะอ่าฮะ แล้วแล้วเอ่อมีบริการบริการตรวจวัดสายตาด้วยใช่ไหมคะคุณพี่
อ่าใช่ครับทางร้านแว่นตาแทนนุเราก็มีทั้งบริการตรวจวัดสายตาให้เลยแล้วก็ให้คำปรึกษาทางด้านเกี่ยวกับเรื่องสายตาแล้วก็ใครที่ตัดแว่นที่ร้านอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
สามารถตรวจตัดแว่นแล้วรอรับได้เลยเพียงสิบห้านาทีหรือจะแวะทานข้าวก่อนก็ได้ใช่มาตัดแว่นที่ร้านแล้วทานข้าวก่อนก็ได้อ่า
รอรับได้เลย อ๋อแป๊บเดียวเองนะคะ ไม่นานเลย ตอนนี้คิดเออแล้วราคาแพงไหมคะตัดแว่น
ถ้าราคาตัดแว่นก็จะมีเริ่มต้นกันตั้งแต่ห้าร้อย
เผื่อหนูสนใจหรือลูกค้าสนใจมาตัดแว่น ห้าร้อยขึ้นไป
บาทขึ้นไปใช่ครับตอบโจทย์กับคนได้ทุกประเภทเลยได้หมด
อืม ก็คือเราก็เลือกแว่นเลือกเลนส์เลือก
ใช่ครับเลือกแว่นเลือกเลนได้เลยตามที่ว่าลูกค้าต้องการตอบโจทย์กันเลย
แบบไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะ อืม ค่ะแล้วถ้าเกิดเราไม่สะดวกมาที่ร้านอย่างนี้นะคะเรา
อ่า ถ้าไม่สะดวกมาที่ร้านทางเราก็จะมีทางในเรื่องของเพจ
ทำยังไงได้บ้างเอ่ย
Facebook อ่าเพจร้านแว่นตาไทยทนุนะครับอ่า
ค่ะ
แล้วในเรื่องของร้านของเราก็จะมีทั้งหมดสี่สาขา
อืม
อ่าที่นี่จะเป็นที่หนึ่งที่ JJMall ที่ดอนเมืองแล้วก็ที่รังสิตดอนเมืองจะมีสองที่ชื่อร้านแว่นตาไทยทนุเหมือนกันหมดอ่า
ค่ะ อืมค่ะ
ดูแว่นสายตาไปแล้วเนาะเห็นมีแว่นดำตรงนู้นด้วย
อันนี้แว่นอะไรบ้างคะ
ใช่ครับผมในร้านเดี๋ยวเชิญดูเชิญชมในร้านก่อนได้เลยเพราะอย่างโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือลด
<laughs> อันนี้แว่นอะไรคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแว่นสายตาใช่ครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งร้านเลย ทุกแบรนด์เลยไหมคะ
ทุกแบรนด์เลย
อ๋อ
อ่าก็จะมีทั้งแบรนด์โพลารอยด์คาเรลล่าเลแบน
ค่ะ
อาร์มานี่พวกนี้เรามีจำหน่ายหมดเลยอ่าสินค้าเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆเดือนก็จะมีสินค้าอัปเดตอ่าสินค้าใหม่ๆใช่ครับเพื่อตอบโจทย์เป็นแฟชั่นให้กับคนที่ชอบในเรื่องของแว่นกันแดด
อืม ทุกเดือนเอาสินค้าใหม่มาลงมาเปลี่ยนเรื่อยๆเลยนะคะ อืม
โปรโมชั่นนี้นี่พิเศษมากลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแค่สิ้นเดือนสิงหานี้เท่านั้น
อันนี้โปรโมชั่นถึงถึงสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมคะอ๋อก็คือ
ใช่ครับแต่เดือนหน้าไม่แน่อาจจะมีโปรโมชั่นอ่าอะไรอีกมากมายอ่า
อาจจะเปลี่ยน <laughs> อาจจะมาใหม่อีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อือหืออ่าแล้วแบรนด์ไหนที่แบบว่าลูกลูกค้าเขาชอบแบบว่านิยมแบบขายดีแล้วก็แบบมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเป็นในเรื่องของกันแดดก็จะเป็นโบลองเหมือนกันตอนนี้มาแรงมากใช่ครับ
กันแดดอือฮึตัวรองเหมือนกันอืม
เลแบนนี่ก็ได้เรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่าพวกเลแบนพวกอาร์มานี่อย่างเงี้ยจะไปพวกชาวต่างชาติคนยุโรปจะมาเยอะ
ต่างชาติส่วนใหญ่อ๋อ
ใช่แต่ของคนไทยบ้านเราก็จะเป็นแบบของโพลารอยด์ก็ได้เพราะว่าเลนส์ค่อนข้างให้คุณสมบัติที่ดีมาก
ค่ะแล้วราคาต่างกันเยอะไหมคะพี่แต่ละแบรนด์นะคะ
ราคาต่างกันไม่เยอะมากครับผมก็สามารถซื้อได้
เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นกันแดดก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่แปดร้อยไปจนถึง
อืมไม่แพงเลยค่ะ
สี่พันสี่ร้อย บาทอ่าแต่ก็
อ๋อ
รับรองว่าถูกแน่นอนเพราะว่าทางร้านของเราก็ราคาคุยกันได้อ่า
ค่ะ อืมยิ่งซื้อซื้อเยอะก็ยิ่งลดเยอะ <laughs> ใช่ไหมคะคุ้มมาก
รับรองว่าใช่รับรองว่าถูกใจราคาถูกใจแน่นอนอ่าถูกใจกับผู้ซื้อแน่นอน
อ๋อค่ะ
ตรงนี้แฟชั่นไหมคะ
อ่าฮะ
หรือว่ายังไงตรงนี้เป็นกันแดดเหรอคะ
ใช่ครับเป็นโซนกันแดดแฟชั่นหมดเลยอ่า
อ๋อ เห็นดาราแบบ
มีหลายสีเลย
ใช
ดาราฮอลลีวูดเขา
มีหลายแบบ
่
ใส่กันเยอะนะแบบนี้
อืมสวยๆทั้งนั้นเลือกไม่ถูกเลยนะพี่
ต้องลองใส่ครับมันจะได้ตอบโจทย์อ่าใช่ครับผม
<laughs> ใช่ต้องลองเข้ากับหน้าเราเนาะ แล้วนี่เรามีวิธีการแบบดูแลรักษาแว่นตายังไงไหมคะแบบว่าเราซื้อไปแล้วให้มันอยู่กับเรานานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างในส่วนการดูแลรักษาถ้าอย่างแว่นสายตาครับในเรื่องเลนส์ก็จะแนะนำลูกค้าในเรื่องการทำความสะอาดก็จะเป็นการใช้น้ำยาซันไลต์ผสมน้ำอ่าเช็ดด้วยผ้าที่เรามีแถมให้อ่า
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ แล้วถ้าอย่างเป็นพวกแว่นกันแดดทั่วไปก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
แว่นกันแดดก็เหมือนกันครับแต่ว่าใช่ครับกันแดดก็เหมือนกันในการทำความสะอาดตรงนี้ส่วนใหญ่แนะนำเป็นผ้าที่ทางร้านแถมให้ดีกว่า
อือฮึ อ๋อมีผ้าแถมให้ใช่ไหมคะ
อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเราเช็ดกับเสื้ออะไรพวกนี้มันอาจทำให้ตัวเลนส์เป็นรอยแล้วก็อายุการใช้งานมันค่อนข้างที่จะเสื่อมเร็วอ่า
อ๋อตัวเป็นรอย ก็จะน้อยลงใช่ไหมอืม
ใครนะที่ชอบแบบแสบตาหน่อยอะตรงนี้ค่ะ แอบเห็น
<laughs>
โอ้นี่ไม่ใช่ของเล่นใช่ไหมคะ
อันนี้พิเศษครับพิเศษตัว limited เลย <laughs>
นี่พิเศษนะโอ้โห
ยังไม่มีคนมาเป็นเจ้าของ
เอาเหรอคะงั้นต้องรีบมาจับจองแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้ต้องมาเป็นจับจองเลยครบทุกสีเลยนะครับผมเปิดได้เปิดได้
เลือกไม่ถูกเลยค่ะสีสวยๆเยอะมาก
ได้
ขออนุญาตนะครับผม
เลย ต้องต้องลองใส่หน่อยแล้วว่า
อ่าคนมีสายตาก็คนมีสายตาก็
นี่
อินเทรนมากค่ะอันนี้
ใช้ได้เหมือนกัน อ่า
สีสันสวยงามสดใสมากเลยค่ะ
โอ้ยดูนานไม่ได้ขออนุญาตเลื่อนหนีใจอ่อน
อ่าครับผม
ความใจอ่อนอีกหนึ่ง
<laughs>
ขออนุญาตเลื่อนหนี
สงสัยต้องเอาหมดแล้วสวยทุกยี่ห้อเลยค่ะเลือกไม่ถูก จะเอาไหนดี
ครับพวกนี้ก็จะเป็นเลนส์โพลารอยด์ก็จะเป็นในเรื่องของเลนส์โพลาไรซ์ครับผมที่
เยอะแยะ
อืม
ตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่ออกแดดมากๆอ่าให้ความคมชัดแล้วก็ลดแสงสะท้อนได้ด้วยอ่า
อืม
นี่ค่ะ
ค่ะ แล้วด้านมาดูด้านหน้านี้บ้างคุณนี่เป็นเขียวอะไรคะคุณพี่ฝั่งนี้แอบเห็น
ถ้าด้านหน้านี้ก็จะเป็นทรงอย่างออกแนววินเทจบ้างแล้วก็มีพวกกันแดดมีของเด็กด้วยนะครับทางร้านมีแว่นตาเด็กด้วยใช่ครับทั้งสายตาเด็กทั้งแว่นกันแดดของเด็กๆอ่าคุณพ่อืคุณแม่คนไหนสนใจอยากซื้อให้ลูกๆก็
อุ้ยสวยมากทั้งนั้นเลยค่ะ อ๋อของเด็กก็มีด้วย น่ารักจังเลย อ ม ใช่ต้องพาลูกมาดู
มาดูได้เลย
ที่นี่แล้วนะคะ สวยสันสวยงาม ทั้งแว่นกันแดดและแว่นสายตาค่ะก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีจำหน่ายทั้งแว่นกันแดดและแว่นสายตาเลย
มีเหมือนกันเลย อ๋อ แบบสวยๆ
อันนี้โปรโมชั่นเรานี่แถมเลนส์หมดนะครับในเรื่องของแว่นสายตาทุกแบรนด์ทุกยี่ห้ออ่า
อืมแถมเลนให้ด้วยคุ้มมากเลยนะคะ ซื้อแว่นแถมเลน
ใช่ครับผมแถมเลนส์
ค่ะโหคุ้มสุดยอด ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกต่างหากนะคะยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้ม
อ่าราคาถูกขนาดนี้นี่โปรโมชั่นถูกใจขนาดนี้นี่
ใช่ค่ะถ้าไม่ซื้อไม่ไม่รู้ว่าไงแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
<laughs> ขนาดนี้แล้วเนาะแล้วตรงนี้มีเอ่อตรงตรงฝั่งนู้นล่ะคะคุณพี่ฝั่งนู้นเราดูไปแล้วเนาะ
ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นอ่าใช่ครับฝั่งนู้นเป็นขายไปแล้วเนาะเป็นของคาเรล่าอ่า
เป็นพวก อืม
เราดูไปแล้ว
อันนั้นจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างนิยมของชาวต่างชาติแต่ช่วงนี้ชาวต่างชาติน่าจะเข้ามาไม่ค่อยได้
อ๋อใช่เหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเขาสั่งออนไลน์ได้เนาะไม่เป็นไรเข้ามาไม่ได้
<laughs> ได้ครับผมสั่งออนไลน์ก็ได้
เราส่งทั่วทั่วประเทศอยู่แล้วเนาะใช่ไหมคะ
ส่งได้หมดครับบริการจัดส่งให้ฟรีอ่าหรือใครมาตัดแว่นแล้วต้องรอรับกลับบ้านอ่าค่าสายตาเยอะๆอย่างเงี้ยทางเราก็มีจัดส่งให้ฟรีเลย
อ๋อจะส่งให้ฟรีด้วย อือหือโอเคค่ะนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถมาแวะดูที่ร้านได้นะคะมีทั้งแว่นตากันแดดแว่นสายตานะคะแว่นเด็กผู้ใหญ่มีหมดเลยนะคะมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากเลยนะคะราคาก็ถูกด้วยมีโปรโมชั่นลด
ใช่ครับมีจำหน่ายทุกรูปแบบเลย อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยตอนนี้นะคะถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะยังไงก็รีบ สนใจก็รีบมาดูกันได้นะคะมาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะแล้วสุดท้ายนี้เดี๋ยวคุณพี่ฝากร้าน ช่องทางการติดต่อของร้านหน่อยค่ะว่าติดต่อยังไงได้บ้างคะ
อ่าขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับร้านแว่นตาไททานุนะครับอยู่ชั้นสองเนาะห้อง เอส สองหกเก้านะครับผมก็จะอยู่ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโคตรแซ่บเลยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังของ JJMall เลยทางร้านเราก็มีช่องทางการติดต่อทั้งทาง Facebook ชื่อเพจร้านแว่นตาไททานุนะครับผมแล้วก็ add ไลน์แว่นตาไททานุ JJMall อ่าส่วนในเรื่องของเบอร์โทรก็จะเป็นถ้าเกิดเบอร์โทรที่ร้านเลยจะเป็นศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง แปด ห้านะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวทางเราจะทำการแปะช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างโพสต์อีกทีนะคะถ้ายังไงก็คนที่สนใจก็สามารถมาสั่งซื้อได้ตามช่องทางการติดต่อข้างล่างนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สั่งซื้อสินค้าครบแปดร้อยบาทขึ้นไปนะคะก็คือจอดรถฟรีสามชั่วโมงนะคะสามารถรวบรวมใบเสร็จที่ซื้อสินค้าในห้าง JJMall ของเรานะคะพร้อมบัตรจอดรถไปยื่นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ จอดฟรีสามชั่วโมงทุกวันนะคะหรือท่านไหนอยากจะร่วมสนุกกับเรานะคะตอนนี้ก็คือง่ายๆเพียงกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ออกไปนะคะแล้วนำหลักฐานการแชร์วิดีโอของท่านไปโชว์ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งนะคะสามารถรับฟรีไปเลยสเปรย์แอลกอฮอล์หนึ่งขวดนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากนะคะที่มาแนะนำสินค้าในร้านให้เรานะคะขอบคุณค่
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะและอย่าลืมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่ JJMall กันเยอะๆนะคะ JJMall เปิดทุกวันถูกทุกวันค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ